สวัสดีค่ะทุกคนพบก,กับช่องบีมาเรียมชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะทุกคนบีก็จะมาเปิดของเล่นชิ้นใหม่ของลูกสาวบีนะคะทุกคนก็คือน้องชิกิจังนั่นเองนะคะเมื่อคืนดูกันกับสามีสองคนนะคะทุกคนซึ่งเออก็เลยได้สั่งมานะคะทุกคนสั่งมาเมื่อวานเนาะแล้วก็จะถึงวันนี้ตอนบ่ายนะคะทุกคนที่บีสั่งมานะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นี่แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงคะเป็นเหมือนในรูปในรีวิวหรือเปล่านะคะแล้วน้องชิกิจะชอบไหมจะนอนไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวรอไปชมบรรยากาศกันเลยนี่นะคะทุกคนเราจะมาเปิดนะคะของที่จะซื้อให้ลูกสาวเราก็คืออันนี้นะคะนี่เดี๋ยวคุณตอนนี้คุณพ่อกาลังแกะนะคะใฮ้หายหญ่ยนะโอเค

เราลองเอาชิกกี้ลงนะคะทุกคนปรากฏว่าอันนี้เป็นของเล็กอินอเมริกาเดี๋ยวช่วยตของอเมริกานะคะทุกคนอันนี้เป็นของซีโรไซนะคะอเของซิลไซนะคะ้เอลี้เป็นิลไนลรไ์ั้เลเรไนัเคัน็คนอ 一切はい。じじじゃゃゃなないいいいいいいううんああ、あああ、そうだねもうちょっとここ、OK、<laughs> これ、れれ、れ、ロングにすれば全然ーご長長ののがあるから

みんんながいいい服服だだっってて褒めたと看護こねれれは,ようこれはよ待でもうし,ちんどうしんちいおしんでおお腹すいたんだよ。